สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ครับพาพี่พาน้องมาอยู่สนาม ห้วยหินลาดครับพี่น้องอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม ทุกวันศุกร์ครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่10ครับพี่น้องพฤศจิกายน2566ครับพี่น้อง หลังจากหายหน้าหายตาไปหลายมื้อครับพี่น้องมีปัญหาหลายอย่างครับโดยเฉพาะหลักๆกับการลงคลิปนี่แหละพี่น้อง ลงคลิปไปแล้วเปิดสร้างรายได้บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า ในการไปถ่ายทำคลิปแต่ละมื้อแต่ละคลิปก็ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้อง หลักๆก็เป็นค่าน้ำมันนี่แหละพี่น้องอ่ะมื้อนี้ FC เพิ่นเรียกร้องมาหลายเพิ่นอยากเบิ่ง งัวว่าซั่นเอาพาพี่พาน้องมา เลาะมาสำรวจเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ สิไปต่อได้บ่หรือสิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ฝาก กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปสำรวจเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สิเป็นจังไดครับผม โคมลูกตัวแม่ครับพี่น้องโคมนี่ โคมไผนะครับเนาะโคมนี่ เท่าไหร่แล้วล่ะโคมลูกตัวแม่เฮา
35ครับ
35
ลูกแรก
ลูกตัวเมียลูกแรก
หัวลุ้นธรรมชาติ
ลูกนี่บ่
ครับ
โอ้ ลูกหัวหลุนได้ยักเดือนละตัวลูกตัวแม่เพิ่น
3 เดือน
3 เดือน เบิ่งแม่สูงเท่าใดเนาะได้วัดบ่ล่ะ
ได้วัด
บ่ได้วัดก็สิประมาณ130บวกครับพี่น้อง โคมลูกตัวเมียลูกแรกเปิดอยู่35
ครับ
ผู้ใดต่อได้เนาะ
ครับผม
แดงๆครับพี่น้อง ผู้ใดต่อได้อ่ะเบอร์โทรนั่นล่ะ
เบอร์โทรจำบ่ได้เอาของ
เอาของเจ้าสัวตัวนี้โอ้ ห้อยเจ้าสัวคนดังเอาเบอร์โทรครับผม
064
064
759
759
2922
2922เจ้าสัวทั้ง
บึงหลง
บึงโขงหลงเนาะครับเนาะมีคมเดียวเนาะมื้อนี้เนาะครับ
ต่อได้35ต่อได้
35ต่อได้หลายบ่
หลายเติบอยู่
ได้หลายเติบอยู่นี่ ทั้งแม่เพิ่นเขาประกันตำนี้ให้เนาะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับเจ้าสัว ลูกแรกลูกตัวเมียครับอ่ะ ผม แจมๆครับ ผู้ใดมักลูกตัวแม่หัวหลุนธรรมชาติครับพี่น้อง ครับ เท่าไดละพ่อคมงัวไทยเฮา
16,500
16,500ถ้าอยากต่อก็เปิดไว้17ถ้าอยากต่อห้องไว้17ถ้ามองสุดจุดปุด16ว่าท่านว่า พ่อจอมเนาะครับเนาะ ลูกตัวแม่ครับพี่น้องนี่งัวไทยเฮาพี่น้อง ลูกแรกกับลูกสองแหละพี่น้องตัวนี้ ครับ ครับ แม่นี่สูงอยู่ประมาณ120กว่าครับ16มองเอาใกล้ๆก็จังมาคุยกับพ่อจอมมึงครับพี่น้องเอาเบอร์โทรนะพ่อ
064
064
8843
8843
770
770พ่อจอมกุลคำนะครับผม อ่ะฝากพี่น้องไว้ครับอ่ะหัวไทยครับเบาๆพี่น้อง โอ้
ซาวเดียว
ทางนี้ซาวหนึ่งครับ
ค่ะ
มองห้องบ่ครับ หรือมองมองบาเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ 20ลดไม่ได้แล้ว
ลูกตัวผู้ครับได้ยักเดือนแล้วครับผู้น้อย
โอ้โหลูกก็น่าจะเดือนนี้ละ
ประมาณ1 เดือน ลูกตัวผู้แม่สูง
ประมาณซ้ำหอยนี่ละ 130
อาจจะบ่ฮอด130ครับพี่น้อง127 28นี่แหละประมาณนี้แหละโคมลูกตัวผู้ลูกแรกบ่ครับนี่ หรือลูกสองเนาะ
น่าจะเป็นลูกสองค่ะ
ลูกสองเนาะครับเนาะอ่ะลูกสองลูกตัวผู้20,000อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
063
063
242
242
4464
4464
ยายเจเจ
ยายเจทั้งกุลคำนะครับเนาะ
ค่ะนางหอยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะพิมพ์เฟซนางหอย
ครับผม
นางหอยร้อยล้าน
มีเฟซพร้อมนางห้อยร้อยล้านครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมสาวหนึ่งครับพี่น้องอ่ะไก่ๆก็จังคุยกับเพิ่นครับพี่น้องเอ๊ะ
ให้รอด26
ครับ
ไปไปแล้วไป
มันให้ตัวเท่าใดก่อน
เพิ่นให้รอด26ครับ
สองตัวนี่บ่
แม่นเพิ่นให้
โอ้
25 500
บ่ถึงฮอดตัวละ13
แม่นครับนี่ได้น้ำเพิ่นเพิ่นตัวละ13ไป
เดี๋ยวครับผมเบิ่งอันนี้จักหน่อยก่อนครับครับครับเอาสวัสดีครับหอยไฟครับอ่ะได้หยังมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้
ตัวนี้ครับ
อ่า
สี่ตัว
แม่นางบ่ครับตัวนี้
แม่นางครับ 13,000ครับ
13 สูงก็สิประมาณ120นี่แหละพี่น้องหัวไทยครับพี่น้อง13ต่อได้บ่ครับ
คุยกันได้ใกล้ไกลระยะทางครับ
ครับ คุยกันได้เนาะครับเนาะอ่ะไกลๆจังว่ากันแม่นางสูงประมาณ123คุยได้ต่อได้จักหน่อยแล้วก็
สามผูนี่ครับ
ผู้น้อยเนาะสาย
สามผูครับรอๆทั้งนั้นเลยครับ
ผู้ใดหาผู้น้อยอยู่พี่น้อง
นั่นนี่ก็มีกล้วย
สีแดงครับอ่ะตัวทั้งพุ่นติดด่างครับ
นี่แม่หนึ่งแม่นางเขาเบิ่งอยู่ครับ
เปิดซ้ำกันบ่ครับหรือยังไง
เปิดซ้ำกันเลยครับสามตัว
ซ้ำกัน
ครับรายละ14ครับ
โอ้14
14เอาไปไว้คุ้นไว้
ครับ
ใส่เช็ดได้
สูงก็สิประมาณ125ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าแพ็คสามนี่เท่าไหร่ครับ
ถ้าแพ็คสามนี่ก็ลดได้หลายครับ เอาสั้นลดเนาะ รายละ 14 ถ้าแพ็ค
ฮ้องไว้ ฮ้องแยกไว้ 14 ถ้าอยากแพ็คสามก็
แม่น ลดคุยกันเลยครับ
ลดได้หลาย คุยกันได้ ครับ ผู้ใดหางัวผูเข้าขุนอยู่
ดีเบิดทุกอย่างครับ
ครับ เบิดแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
083
083
535
535
9892
9892 ฮ้อยไผ่วานอนคนเดิมครับผม อ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะ การสอบถามการถ่ายทำอาจจะบ่ละเอียดปานใดเด้อพี่น้อง เพราะว่าผมกำลังระมัดระวังอยู่ครับช่วงนี้ อาจสิถ่ายผ่านๆ ไปจักหน่อย พอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมราคาเป็นหลักครับ อาจจะบ่เจาะรายละเอียดบางสิ่งบางอย่าง ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำครับพี่น้อง
ไปจุบกันเปลี่ยนกันเบิ่งเอาโลดนี่สิเปลี่ยนกันบัดนี้เปลี่ยนซื่อๆ นี่
ไผสิเปลี่ยนไผ
เพิ่นมาขอเปลี่ยนนำผมครับ แต่ว่าผมบ่ทันอยากเปลี่ยนอยู่
นี่
ครับ
เพิ่นเอางัวงามเปลี่ยนอัน
ผมอยากให้
เปลี่ยนงัวจ่อย
ยอมเติมอยู่
<laughs> หลายปานใดล่ะอันแม่นางนี่ตัวนี้
25 ครับ
25 เนาะ สูงก็สิอยู่ประมาณ 127
135
วัดละบ่ 135
รับประกัน
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งคือยังบ่สูงปานใดเด้อพี่น้อง งัวมันเลิกครับ ตันๆ
ผมอยากให้เพิ่นเติมนี่นะ เพิ่นบ่
เปิดอยู่เท่าไหร่ล่ะ
25 ครับ
25 ต่อได้บ่
ต่อได้น้อยนึงครับ
อ่ะ ได้จักหน่อย
ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรนั่นล่ะ
098 ครับ
098
145
145
2811 ครับ
2811
ห้อยดำครับ
ห้อยดำเนาะ วานอน ครับผม มีตัวเดียวนั่นล่ะเนาะ
ครับผม
อ่ะ ฝากไว้ครับพี่น้อง
เดียวมื้อนี้
สิเอาเปลี่ยนกันมาติ
เพิ่นอยากซื้ออันให้ผมเติม ผมบ่เติม
<laughs>
แม่ทั้งสองนี่ 38 ครับ ต่อรองได้
แพ็คคู่บ่ แพ็คคู่อย่างเดียวเนาะ
มีแต่หญ้าบ้านพ่อแล้ว
38 ถืกตัวละ 10
คนมีเงินเนาะ
19 บ่ ห้อยดีเหล็ก ถืกตัวละ 19 เนาะ
ผู้มันมี ผู้มันมีน่ะ
ถืก ต่อได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
อ่ะ ยังคุยได้อยู่เนาะ
ครับผม
ครับผม ประกันตำหนิให้บ่ครับ
ประกันครับ
38 คุยได้ต่อได้ เอ้า เบอร์โทรเนี่ยครับผม ห้อยดีเหล็ก
061
061
086
086
0290
0290
ห้อยดีเหล็ก
ห้อยดีเหล็ก กุดละคำ แล้วละบ่ เข้าน้ำซ้ำปลา
ครับผม แล้วล่ะครับ
แล้วแล้ว บ่มีข้าวใหญ่บ่
บ่มีครับ
คือกันล่ะครับผม ผมใส่แต่ข้าวกลางอย่างเดียว
มันยากรถเกี่ยว
ครับ ยากรถเกี่ยวกัน เอา ขอบคุณหลายๆ ห้อยดีเหล็ก ครับผม ฝากห้อยดีเหล็กไว้พี่น้อง เอาก็สอบถามจักหน่อยครับพี่น้อง พอได้ให้พี่ให้น้องได้รับชมครับ สถานการณ์งัวทางสนามบ้านห้วยหินลาดครับพี่น้อง ราคามื้อนี้ก็ยังถือว่าเป็นตาฟัง พอฟังพอเลี้ยงอยู่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จั่งมาหาเลาะหาชมเบิ่งอยู่สนามครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ